สวัสดีครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกับผมนายเกียรติศักดิ์ คนธสิงห์ครับ วันนี้จะมานำเสนอ งานวิจัยนวัตกรรมสื่อการสอนชุดสื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือครับ ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยอันนี้ครับเนื่องจากว่ารายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ที่สอนนักศึกษาสาขาอิเล็กทรอนิกส์ การขั้นตอนการเรียนในรายวิชานี้นะครับโดย ลักษณะจะเป็นการต่อวงจรไมโครคอนโทรลเลอร์และให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมบนบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับซึ่ง การทดลองเนี่ยจะทำให้นักศึกษาเสียเวลาในช่วงของการต่อวงจรครับแล้วก็ ทดลองการเขียนโปรแกรมสลับไปมากับการต่อวงจรซึ่งทำให้เกิดความซับซ้อนและความล่าช้าในการเรียนรู้นะครับ ผมสอนรายวิชานี้จึงทำการคิดค้นนะครับ ชุดสื่อการสอนที่เป็นชุดสื่อสำเร็จรูปนะครับ ใน หัวข้อใบงานเกี่ยวกับการวัดค่าพลังงานไฟฟ้า และให้อ่านค่าส่งค่านี้นะครับไปแสดงผลบนโทรศัพท์มือถือได้ครับ
กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรอิสระ คือชุดสื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับนักศึกษาสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ชั้น ปวช 3 ตัวแปรตาม 1. ประสิทธิภาพชุดสื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือ 2. เจตคติของ นักศึกษาที่มีต่อชุด สื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือ
วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ 1. เพื่อจัดทำและพัฒนาชุดสื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้า ผ่านโทรศัพท์มือถือ 2. เพื่อประเมินประสิทธิภาพของสื่อชุด สื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือที่สร้างขึ้นนี้ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจเจตคติของนักศึกษาที่มีต่อ การเรียนรู้ กับชุดสื่อการเรียนรู้การวัดค่าพลังงานไฟฟ้าผ่านมือถือนี้ครับ ขั้นตอนการพัฒนาสื่อเริ่มต้นจากการออกแบบชิ้นสื่อ การเรียนรู้การวัดค่าพลังงานผ่านมือถือชิ้นนี้นะครับ 2. สร้าง หรือว่าทำรูปแบบของ การใช้งานสื่อขึ้นครับ ขั้นตอนการใช้งานสื่อครับนักศึกษาจะต้องต่อวงจรตามที่ชุดสื่อนี้กำหนดในใบงานครับจากนั้นนักศึกษาจะทำการเขียนโปรแกรมลงบนบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่อยู่บนชุดสื่อนี้ครับรวมไปถึงนักศึกษาจะต้องเขียนโปรแกรมบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้อ่านค่าที่ได้จากชุดฝึกอันนี้ครับ อันนี้คือภาพการดำเนินงานนะครับ นักศึกษาจะต้องต่อวงจรเสร็จแล้ว มาเขียนโปรแกรมนะครับบนชุดสื่ออันนี้ซึ่งนักศึกษา จะสามารถลดขั้นตอนการเขียนโปรแกรมไปได้มากนะครับลดขั้นตอนในการ ต่อวงจรไปได้มากนะครับ เนื่องจากว่าบนชุดสื่อมีอุปกรณ์ที่ใช้ในใบงานนั้นๆนะครับ พร้อมอยู่แล้วนักศึกษาแค่ต่อให้ขามันถูกต้องแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมตามขาที่นักศึกษาต่อนะครับ ผลการประเมินนะครับ ในวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือการหาประสิทธิภาพของสื่อโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทั้งหมด 5 ท่านนะครับ ที่ผมได้ขอความคิดเห็นจากท่านนะครับ การประเมินความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในด้านที่ 1 ก็คือด้านการออกแบบโครงสร้างของชุดสื่อการสอนนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญมีความเห็น ทั้ง 5 ท่านให้ความเห็นว่าข้อ 1 ชุดสื่อการสอนมีขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสม ให้ความคิดเห็น ในระดับมากครับ การจัดวางอุปกรณ์มีความเหมาะสม มีความคิดเห็นในระดับมาก วัสดุ ที่นำมาสร้างมีความเหมาะสม มีความคิดเห็น มากที่สุดครับ โครงสร้างชุดสื่อการสอนมีความแข็งแรงและเหมาะสม มีความคิดเห็นมากที่สุด ชุดสื่อการสอนมีความสวยงามดึงดูดความสนใจ มีความคิดเห็นมากครับ ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้งานของสื่อการสอนชุดนี้นะครับ ข้อ 1 มีความสะดวกในการใช้งาน มีความคิดเห็นมาก แสดงความแตกต่างของอัตราขยายได้อย่างชัดเจน มีความคิดเห็นในขั้นมากที่สุดครับ ใช้เป็นสื่อการสอนได้ มีความคิดเห็นมากที่สุด อำนวยความสะดวกแก่ผู้สอนและผู้เรียนได้จริง มีความคิดเห็นมากที่สุด มีความปลอดภัยในการใช้งาน มีความคิดเห็นมากที่สุด เคลื่อนย้ายได้สะดวก มีความคิดเห็นมากครับ ความคิดเห็นในด้านอื่นๆนะครับ ข้อแรก ชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการเรียน มีความคิดเห็นมากที่สุด ชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการค้นคว้าทดลอง มีความคิดเห็นมากที่สุด ชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการสร้างนวัตกรรม มีความคิดเห็นมาก คุณค่าทางวิชาการของชุดสื่อการสอนมีความคิดเห็นมากครับ ต่อไปเป็น ผลจากการสำรวจความพึงพอใจของผู้เรียนครับ ในด้านโครงสร้างของสื่อการสอน ข้อ 1 ชุดสื่อการสอนมีขนาดและน้ำหนักเหมาะสม มีความคิดเห็นมาก การจัดวางอุปกรณ์มีความเหมาะสม วัสดุที่นำมาสร้างมีความเหมาะสม โครงสร้างชุดสื่อการสอนมีความแข็งแรงและเหมาะสม ชุดสื่อการสอนมีความสวยงามและดึงดูดความสนใจ ทั้ง 5 ข้อนักศึกษามีความคิดเห็นในระดับที่มากครับ และความคิดเห็นในด้านอื่นๆของนักศึกษานะครับ ชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการเรียน ชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการค้นคว้า และชุดสื่อการสอนก่อให้เกิดแรงจูงใจในการสร้างนวัตกรรม มีความคิดเห็นทั้ง 3 ข้อในระดับมากครับ ผลสรุป การทำวิจัยในด้านของความเห็นของผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านมีความคิดเห็นโดยรวมเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.60 ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุด สรุปผลความพึงพอใจของผู้เรียนครับ ทั้งหมด 18 คน มีความคิดเห็นในระดับค่าเฉลี่ย 4.40 ก็คืออยู่ในระดับค่าความเหมาะสมมากนะครับ แนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ข้อแรกนะครับ ควรจะมีชิ้นงานที่เพียงพอต่อผู้เรียนนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ 1 ชิ้นต่อผู้เรียน 1 คนครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมใช้อยู่ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ต่อผู้เรียนประมาณ 18-20 คนนะครับ ชุดสื่อการสอนนี้ครับควรจะมีช่องในการควบคุมเพิ่มขึ้น ก็คือช่องในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับที่มากขึ้น ซึ่งเดิมมีอยู่เพียง 3 ช่องนะครับ และข้อสุดท้ายคือใบงานในการทดลองกับชุดสื่อการสอนยังมีเนื้อหาน้อย ซึ่งที่ผมออกแบบไว้มีเพียง 3 ใบงานครับ ในอนาคตเนี่ยจะต้องออกแบบใบงานเพิ่ม อาจจะ 5 ถึง 7 ใบงานนะครับสำหรับในวันนี้การนำเสนอก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ